เป็นยังไงทุกคน แรงมากค่ะทุกคนลมเย็นค่ะทุกคนน่าจะแห้งอยู่แล้วค่ะทุกคน
ลองเปิดดูดิ หายไปครึ่งนึง
Ticha Chita family.
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่กันที่เทเน่แล้วค่ะ
เรากำลังจะพร้อมที่จะไปเล่นหิมะแล้ว รอแป๊บหนึ่ง หนูกำลังไปไหนคะ ไปเล่นหิมะแบบนี้ แล้วหนูไปไหนคะ ไม่ต้องกลัว แล้วก็มาม่า มากำลังจะไปเล่นกับ Ticha ทุกคน ไม่ต้องกลัวสู้ๆค่ะ สู้ๆ จู้ๆ Ticha สู้ๆกัน ฮัลโหล Ticha โอ้ยหนาว <laughs> ด้วยความที่มันหนาวทุกคนเด็กก็จะแข็งๆหน่อย เราจะไปกันแล้วนะคะทุกคน สนุก โอเค เก่งมากทุกคน ไอ้น้องกับป๊าป๊ากำลังมา โอเค ไปที่ชาลากไป เก่งมาก โอเค สนุกไหมลูก เอาอีกไหม เอาอีกไป ขึ้นไปอีกทีไป พรุ่งนี้มาอีกนะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามาสาย เขาจะปิด3 โมงแล้วมันก็ใกล้3 โมงแล้วไงทุกคน วันนี้เล่นกันให้เต็มที่เลยค่ะ ป๊าป๊า ป๊าป๊า ฮัลโหล โอเค นานๆจะมาเป็นเด็กสักทีก็คือพาลูกมาเล่นกิจกรรมของเด็กๆเราก็เหมือนเป็นเด็กนะคะทุกคน
เดี๋ยวป๊าจับน้องรอดู
อันนี้โอ้ ป๊าป๊าป๊าลูกยังไม่ทันได้ไป <laughs> ยังไม่ทัน <laughs> อ่ะ Ticha อ่ะ <laughs> Ticha ไปนู่นอ่ะ มาคนเดียวเย้ <laughs> ตอนแรกก็แบบไม่ค่อยกล้าลงเนาะเพราะว่าแบบดูมันสูงๆมันชันๆแต่ว่าเอ้ยมันก็สนุกนะ <laughs> คือหิมะมันหนาวมากอะแล้วคือแบบขนาดใส่ถุงมือมันยังเย็นๆเลยเนาะ
มือผู้บางหรือเปล่า
ไม่บางนะ ฮัลโหล Ticha ขาสนุกไหมลูกเอาอีกไหมเอาอีก <laughs> แล้วตัวหนึ่งนั้นแข็งไปแล้วเหรอ <laughs> โอเคทุกคนจะไปเล่นอีกรอบนึงค่ะ เฮ้ยสนุกมากไม่เหนื่อยเลย <laughs> มาแล้ว <laughs> สนุกมาก แต่ไม่รู้ว่าเด็กๆจะเหนื่อยหรือยัง เอาไปปั้นหิมะเล่นปุ้น
โอ้ได้เล่นแค่ครั้งเดียวเอง
หนูได้เล่นแค่ครั้งเดียวเอง <laughs> พรุ่งนี้มาเร็วๆพรุ่งนี้มาเร็วๆ โอเคไหมพรุ่งนี้พามาเล่นโอเค เล่นอะไรกันโอ้โห ปั้นหิมะเหรอ ตรงนี้ลูกตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม <laughs> พรุ่งนี้ก็มาตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็3 โมงกว่าแต่ว่าเขาเปิดไฟแล้วนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะคลึมๆมืดๆหน่อย ดูเขาเล่นเก่งมากเลย ดูเด็กๆสิไม่เหนื่อยเลยบอกพรุ่งนี้จะมาอีกโอเคพรุ่งนี้จะมาอีกรอบ
ไม่เต็มหรอกต้องใส่ให้เต็ม
ไหนดิชาดูดิ
ลองเปิดดิ
แต่แค่เนี้ย
<laughs> มีครึ่งเดียว มีครึ่งเดียวอ่ะ
ลองเปิดดูดิ หายไปครึ่งนึง น้องทำไร มันไม่แข็งไงตัวเองไม่ตอก อุ้ย
ป๊าดู ป๊าป๊าดูกัน ป๊าป๊าดูสิ
เก่งจังเลย
Ticha Chita family ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
bye bye ก่อนน้องกับพี่ชา bye bye กล้องมาม่าก่อน
บ๊ายบาย
มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยวันนี้พาเด็กๆมาแก้ตัวนะคะ เมื่อวานมาแบบ มาสายไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยได้เล่น วันนี้มาม่ามากับชิตา ไปแล้วค่ะ ว้าว โอเค ถึงแล้วทุกคน เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีก ดูป๊าป๊า ดูป๊าป๊ามานี่มา น้องมาทางนี้ <laughs> มาเร็ว แล้วค่ะ เครื่องติดแล้วทุกคน พี่ชามาแล้ว เก่งมาก <laughs> ไปแล้วลูกไปคนเดียว เก่งมาก
โอ้ มาม่า
สนุกมากทุกคน ตอนนี้เย็นหน้ามากเลยหน้าแห้งแน่นอน แต่ว่าสนุกนะ แต่ว่าสนุกนะ นี่เล่นไม่หยุดเลยจะเอาให้ครบเวลาเลยเขาหมดเวลา3 โมงใช่ไหม เอาให้หมดเวลาไปเลยค่ะ ตอนนี้ ดูซิว่าจะหมดแรงก่อนหรือหมดเวลาก่อน ไปละ
จ๊ะเอ จ๊ะเอหนึ่ง เชือกมา
ไปแล้วนะ
ไปไปพร้อมหมามาละ
โอเค1 2ไป อันนี้ขนาดว่าแบบเขามีตัวเลื่อนให้เลื่อนนะเนี่ย รางเลื่อนให้ ถ้าไม่มีจะเหนื่อยขนาดไหนทุกคน ไปอีกแล้ว โอ้ไป บ๊ายบาย
Ticha ไปกับมามาบ้าง Ticha ไปกับมามาสลับกันทีนึง
อ้าว ไม่มีใครไปกับมาม่าเลยเสียใจ พี่ชาไปกับมาม่าไปกับมาม่าสนุกกว่า พี่ชาไปเดินนำ ป๊าสนุกอ่ะเปล่า เป็นไง
ดี
เหนื่อยนะมันเหนื่อยจากอะไรนี่
ร้อนแล้วเนี่ย
เออใช่ไหมเหงื่อออก หิมะตกแต่เหงื่อออกตอนนี้ หิมะตกแต่เหงื่อออกทุกคนร้อน แล้วเสื้อที่ใส่มาคือลมไม่ผ่านเลย ลมไม่ผ่านเลยทุกคน สู้ๆTicha สนุกไหมคะ
ดูไทยข้างหนึ่ง
ไม่เอาไม่เอาค่ะออกไป Ticha คะปีหน้ามาอีกไหมอะ
ที่หน้ามาอีก
มาอีกเหรอปีหน้ามาเรียนสกีดีกว่าเนาะ โอเคปะ
แต่วันนี้หนูอยาก
วันนี้เล่นนี้ก่อนปีหน้าค่อยมาเรียนสกีเพราะว่าหนูน้อยอยู่โอเคไหมโอเคค่ะเล่นก่อนนะคะบ๊ายบาย
ถ้าเล่นจนหมดเวลาแล้วจะไปคีบพี่นะ
โอเคโอเค
ให้เป็นลูก คุณ
ได้ได้ได้
พี่ชายจะไปแล้วทุกคน
ไปแล้วนะ
ไปเลยนะ ไปเลยนะทุกคน แรงมากค่ะทุกคนลมเย็นค่ะทุกคนน่าจะแห้งอยู่แล้วค่ะทุกคน
เย็นหน้ามากเลยหน้าแห้งแน่นอน เอ้ยมีคนแซง ท่าอะไรคะ ท่าอะไรลูก ดู Ticha กับป๊าป๊านู่น เก่งมาก โอเค มาเลย
ไปตรงนู้นก่อน
โอเค ไปตักหิมะเหรอคะ ยายอยู่นู่น เอามาเก็บ <laughs> Ticha ไป Ticha สนุกไหมคะ สนุก ปีหน้าเจอกันที่นี่ใหม่โอเคไหม โอเคไปแล้วค่ะ